แต่ว่าผู้ใดสิเลียนแบบก็บ่ได้หวงสูตรนะครับ นี่แหละครับ ลาบเป็ดสูตรเมืองอุบล คนบ้านนกเต็นเฮ็ด สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้ว กับช่วงบันทึกความทรงจำของวันที่ 7 พฤศจิกา ปี 64 นะครับ มื้อนี้ได้พาเฮ็ดลาบเป็ดกิน พอดีจังหวะมื้อวานนี่ เขาไปหาแนวแกล้มน้ำปานะ อยู่โลตัส ไปซื้อปากเป็ด เลยไปพ้อเนื้อเป็ดที่เขาสับแล้ว เฮ้ย มันสะดวกดี เฮาบ่ต้องมาหั่นมาหยังให้มันลำบากเนาะ ก็เลยว่า เอ้ย มันสะดวกดี จังหวะกำลังอยากลาบเป็ดพอดีครับพี่น้อง ก็เลยจัดซะมื้อนี้ เลยซื้อมาแต่โลตัสล่ะครับ บ่ต้องมาคั่วยาก บ่ต้องมาสับ มาเสียเวลายากครับ แต่ว่าเตรียมเครื่องไว้แล้ว มา มา ตามมา มา เดี๋ยวพาลวนเป็ดให้มันสุกก่อนครับ คู่มื้อนี้มันสะดวกครับ คือเขาสับไว้แล้วนะครับ เฮาบ่ต้องมาเสียเวลา มาฮอดก็นำมันโลด แต่ว่าช่วงลวนเนี่ยผมสิใส่รสดีจักช้อนหนึ่ง ช่วงนี้ก็เข้าปลายฝนต้นหนาวเนาะครับพี่น้องเนาะ พวกคนกับพากันบางบ้านก็เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว บางบ้านก็กำลังเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้หน้ากฐินพร้อม ออกพรรษาหน้ากฐินแล้วนะครับ ข้าวใหม่ปลามันคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนเพิ่นนี่ เขาเอิ้นว่าหว่านกันเกี่ยวข้าวเนาะ ใส่แรงคน ก็สิมีพวกลาบเป็ดนี่ละ ลาบเป็ด ลาบไก่ ต้มไก่นี่ละ สู่กันกิน เด็กน้อยเกิดมาวัยรุ่นบ่จักดอกพี่น้อง ช่วงนี้กำลังลมกำลังเย็นๆ ไว้ๆ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาอากาศเย็นๆ จักหน่อยอยู่เด้อครับ อากาศเย็นๆ เนี่ย คือพ้อตอน 3-4 ปีที่แล้ว 4 ปีที่แล้ว ออกพรรษานี่ล่ะ ไปเที่ยววังเวียงพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวฝั่งลาว ไปเที่ยวฝั่งลาว ก็ม่วนอยู่เด้ล่ะ ไปเที่ยวฝั่งพุ้นก็ได้ ไปเที่ยวทางพุ้นก็สิมีแหล่งท่องเที่ยวหลายอยู่ครับ แถววังเวียง มีถ้ำ มีน้ำตก โอ้ย น้ำตกเขาเจ้าเขียวงามคือมรกตนี่เด้ มันสิมี ไปทางพุ้นก็สิจ้างรถตู้เอาครับพี่น้อง รถตู้เขาก็พาเที่ยวส่ำใกล้นี่แหละ แต่บ้านเพิ่นเอิ้นนายภาษา ทีแรกผมก็บ่จักดอกนายภาษาคือหยังเนาะ นายภาษาคือเจ้าของภาษา คือล่ามแปลนี่แหละครับ บ้านเพิ่นเอิ้น พอขึ้นรถคุยกันก็สิฮู้บ่ครับขึ้นรถไปนำคุยกันไปนำ ไปเที่ยววังเวียง ภาษาเขากับภาษาเฮานี่มันสิแตกต่างกันอยู่เด้ จะสิว่าเจ้าของเป็นคนลาวเป็นคนอีสานแล้วฟังลาวออกเบิดผู้อย่างเนี่ยผมเสียฟอร์มไปเทื่อนึงอะเด้ ย้อนเจ้าของขี้คุยว่าเจ้าของเป็นคนอุบลนี่ล่ะ โอ้ยฟังออกเบิดทุกภาษาภาษาลาว สบายพุ่นแล้วเพิ่นคุยใส่เขา บ่ต้องแปลให้กูดอกพุ่นแล้ว แต่สุดท้ายก็ให้มันแปลอยู่ดีครับพี่น้อง ก็สิว่าจั่งซั่นบ่ หลังจากขึ้นรถ ออกจากด่าน ไอ้ชายแดนไทยลาวแล้ว มันก็สิพาไปพักโรงแรมบ่ ผมก็ถามมันถ้าผมเอิ้นบักทิศสาผีบ่อยาก ผมเอิ้นบักทิศสาผีบ่อยาก ผมก็ถามมันว่า อีกไกลบ่ สิฮอดโรงแรม มันว่า บ่ไกลอ้ายบ่ไกลเดี๋ยวก็ถึงแล้วโรงแรมมันว่า บ้านเขาเอิ้นห้อง โฮมแรง บ้านเขาเอิ้นโรงแรมเนาะ โฮงแรง โฮมแรม จักสิเว้าได้ มันเว้าสำเนียงบ่คือเพิ่นเนาะ เอิ้นบ่คือกัน มันก็ว่า โอ้ยอีกบ่ไกลอ้ายบ่ไกลก็ขี่ไป พักหนึ่ง มันก็เลี้ยว ซ้าย มันข้ามคลองไปเนาะเลี้ยวซ้ายข้ามคลองไป ก็จอดโรงแรมปั๊บโลด ผมก็งง เอ้า ใส่มึงว่า ไปทางขวานี่ก็ฮอดโรงแรมแล้วว่าซั่นว่า คำว่าขัวเขาอะเฮาก็บ่จักเนาะ บ้านเขาเอิ้นสะพานผมก็งงนั่นแหล้วเอ้า ว่า ไปทางขวานี่ว่าซั่นเพราะมันเป็นสามแยกสิไปทางขวาจังได๋กูเห็นมึงเลี้ยวซ้ายข้อยว่า ไสมึงคือว่าไปทางขวานี่ก็ ฮอดแล้ว พอถามมันนะ ไปทางขวานี่ล่ะมันว่า ไปทางขวาก็ฮอดแล้วนะโรงแรมมันว่าเอ้า ห่ามึงเอ้ยว่าซั่นดอก บาดนี้ซ้ำบ่นำเด้อบาดนี้ หลังจากพักโรงแรมยามมื้อเช้า มันมาชวนผมออกไปหากินเฝอ บาดนี้ มันมาเคาะห้องเนาะ อ้ายไปกินเฝอบ่เพิ่นว่า เอาไปไปของไปเที่ยวมันต้องหากินแนวนั้นเนาะมันจังสิได้อรรถรสได้บรรยากาศตัวล่ะ แต่ว่าอ้ายบ่ทันอาบน้ำได้หำว่าซั่นดอก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังว่าซั่น อ้ายไปทางที่ข้อยบอกกันแล้วกันว่าซั่นว่า มึงแล้วบาดนี้ เออ ตามนั้นน่ะ อยู่ทางใดก็เลยว่านะ เดี๋ยวอ้ายอาบน้ำสิตามไป มันก็เลยบอก อ้าย ออกจากโฮมแรงเนี่ย อ้ายตรงไปว่าซั่นว่า เออ ตรงไป มันจะเจอแยกอำนาจว่าซั่นว่า ตรงสี่แยกอำนาจอะ ตรงสี่แยกไฟอำนาจเพิ่นว่า เพราะว่าอ้ายตรงไปจากโรงแรมเนี่ย ก็สิพ้อสี่แยกไฟอำนาจ เลยสี่แยกไฟอำนาจ ก็จะพ้อห้างแปงโมงว่าซั่นน่ะ เฝอก็อยู่ ฮ้านเฝออยู่ติดกันกับฮ้านแปงโมงว่าซั่นว่า ห่วย มึงแนวใดน้อบาดนี้ ที่แรกเจ้าของก็คิดว่าเจ้าของฟังลาวออกเบิดกู้เรื่องกู้ราวเนาะ ไปแยกไฟอำนาจ เลยแยกไฟอำนาจไป มันสิมีฮ้านแปงโมงว่าซั่นว่า มันสิติดอยู่กับฮ้านแปงโมงว่าซั่นว่า ห่วย เอาแล้วกูว่า ก็เลยว่า น้อยๆ เอาสิซะ มึงถ่ากูซะว่าซั่น เดี๋ยวกูไปบ่พ้อดอกว่าซั่นน่ะ ฮ้านแปงโมงคือฮ้านอีหยัง แยกไฟอำนาจคือแยกหยัง เอ้า แยกไฟอำนาจ บ้านอ้ายก็เอิ้นแยกไฟแดงน่ะ เพิ่นว่า โอ้ เตี้ยว่าซั่นว่า แล้วไฟเขียวแล้วว่าซั่นน่ะ โอ้ย ไฟอิสระ เพิ่นว่า โอ้ย ปากดีบ่เอ่ย งงนำมัน ก็เลยถามแล้ว ฮ้านแปงโมงมึงล่ะว่าซั่นดอก โอ้ย ฮ้านแปงโมงอะ บ้านอ้ายเอิ้นฮ้านซ่อมนาฬิกา นาฬิกาเขาเอิ้นโมง บ้านข้อยว่า ฮ้านซ่อมเนี่ยคือเขาเอิ้นแปงว่าซั่น เอ้า โอ้ย ผากมึงเอ้ย ว่าซั่นดอก มึงสิมาแปงโมงแปงยามอยู่นี่บ่ กูบ่จักเด้ บ่ซั่นเอาสิมึงถ่ากูดีกว่า แต่กูไปบ่ถืกดอก ว่าซั่นว่า โอ้ย เจอลาวแท้ ลุกเลยข้อย ไปบ่เป็นเลย ทีแรกก็จะคุยว่าเจ้าของเก่งกันเนาะ สิไปเก่งกับเจ้าของภาษาเขาได้ กับนายภาษาเขาได้จั่งใดเนาะ ไปพ้อของแท้ไปบ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย หากินสูเอ้ย ว่าซั่นดอก มึงมาเล่นแนวนี่กูก็งงแล้วว่าซั่นดอก เอา สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวไปปรุง บอกเวลามันยาวมันเยิด เปิดปุ๊บไม่ว่าบอกแพงหลายข่อยนี่ มา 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 สุกแล้ว สุกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นในวันจะปรุงนะครับ ต้องปล่อยให้มันเย็นซะก่อน มาบัดนี้มา หลังจากมันเย็นแล้ว เย็นแล้ว บ่ต้องปล่อยให้มันเย็น ถ้ามาปรุงตอนร้อนๆ มันสิมี ปัญหานิดนึงคือถ้าใส่ข้าวคั่วแล้วข้าวคั่วมันสิเหนียว มาเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายบัดนี้ พื้นฐานทั่วๆไปแต่ผมสิใส่ลูกโหลดไปจักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็สิมีลูกโหลดผมมักใส่เผ็ดๆจักหน่อยสิได้จัดๆเนี่ยหอมหัวแดง แล้วพวกหอมซอยมี ผัก ซี่ป้อมผักหอมเปรย์ แล้วก็ต้นหอมซอย ตามด้วย ข้าวคั่ว ตามด้วยพริก ป่น ใส่หลายเผ็ดหลายเด้อครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักว่าผู้มักเผ็ดก็ใส่มันคักๆโลด สดคำเดียวมันปากเจิกเราก็ได้ที่ขาดไม่ได้คือแป้งนัว ผงนัวครับพี่น้องผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ผมมันก็ใส่แต่มาเขา และหยอดน้ำปลาร้าจักหน่อยครับ น้ำปลาร้าคุณหนูคู่ครัวไทยคู่ครัวโลก ของเขาดีดีมันสิได้นัว ก็ต้องหยอดหลายหรอกครับเพราะว่าตอนที่ผมรวนผมใส่อะไรแล้ว ผมใส่ รสดีไปแล้ว นะครับ โคเลโคเลเขาหากันครับ รู้จักไหมคำว่าโคเลโคเล โคเลโคเลนี่แหละคือการคนเข้าหากันคุณแล้ว แล้วก็มะนาวเพิ่มความเปรี้ยว ใส่หลายก็เปรี้ยวหลายกันนะครับเอาแต่แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักสมหน่อยก็ใส่หน่อยผู้มักสมหลายก็ใส่หลาย สูตรตายตัวมีหรอครับสูตรไผสูตรมัน เอาที่เจ้าของเฮ็ดแล้วว่าเจ้าของแซ่บอะละ แต่ว่าผู้ใดสิเลียนแบบก็บ่ได้หวงสูตรหรอกครับ นี่แหละครับ ลาบเป็ดสูตรเมืองอุบลคนบรรลุเตียนเฮ็ด แซ่บแป๊ะตายหมดละ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเวลาใส่ลาบเป็ด ลาบหมูเนี่ยผมมัก กระเทียมดองพี่น้องกระเทียมดองมันสิเพิ่มความหวานจังหน่อยกินแล้วคึกดีเด้อสู สูตรไผสูตรมันเนาะผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ใส่ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ใส่แล้วแต่เพิ่นดอกว่า บอกกับผมเนี่ย นำมันลงรถ แนวใดเฮ็ดแล้วแซ่บไปกินแซ่บๆนอนหลับนี่ บ่ตายง่ายดอก เฮ็ดไปนำซีมไปนำครับ โอ้ยฟังเสียงเคาะ เดี๋ยวผมจะซีมไปนำบัดนี้ ถ้ามันนัวแล้วก็น้ำปลาก็บ่ต้องใส่ครับ ป๊าดโธ่ พอดี ลงโต แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก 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 ของแท้เลย บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ พอดีพอดีมือ น้ำหนักมือ เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บนะครับ กับแกล้มก็ดี ลาบเป็ดนี่ ของดี ของดีครับพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ไป เดี๋ยวพาไปกินข้าวเลย หิวข้าวแล้ว มา มา ตามมา ตามมา มา บัดนี้มากินข้าวนำกัน ลาบเป็ด นี่ข้าวเที่ยงพอดี กินข้าวเที่ยงกับลาบเป็ด พุ้นน่ะ พูนโจโปอยู่ข้าวเหนียวนะ แต่ว่าก่อนสิกินก็ขอจักหน่อยก่อน เจริญอาหาร ตามสไตล์ พอได้กินข้าวแซ่บ กินหน่อยเป็นยาครับ กินหลายทำลายสุขภาพ เอาจักหน่อย สดชื่น มา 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 บัดนี้ โอ้ย ฮ้อนท้องบับๆ ลาบเป็ด สุดแซ่บ ของผมสิมีไอ้นี่แกล้มนำ เอิ้นไอ้ขิงดอง ขิงดอง พี่น้อง ขิงดอง ขิงดองแกล้มนำพร้อม ลูกโดด เขือ สุดยอด แซ่บแปะตาย เฮ็ดกินก็ง่าย เฮ็ดขายก็รวยเด้อ สิบอกให้ มา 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 ของแซ่บอีหลี